ครับ สวัสดีครับ OHM TOYS Channel นะครับ วันนี้มี PREDATOR งาน KO มาให้ดูนะครับ ก็เป็นงาน ก๊อปปี้มาจาก PLAY ARTS ไทยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 900 บาท นะครับ ได้ราคามาถูกนะ ตอนช่วง 11 11 นะฮะ ของ Lazada นะครับ ก็ได้มานะฮะถูกมากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอะไรก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ของแถมนะฮะ หรือว่าอะไรนะ part damage ต่างๆ เพิ่มเติมมานะ มีหน้ากากสีดำเมี่ยมเลยนะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมเลยชอบใส่หน้านี้นะ ครับ ทำรอย damage มานิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มือถือกระโหลกนะ จริงๆ มือไม่ได้ถือกระโหลกแล้วผมเอามาติดนะฮะมันหล่นบ่อย กระโหลกก็ทำมาสวยเลยนะครับ มีรอยร้าวของกระโหลกด้วยนะครับ สวยงามนะฮะ มือนะครับ แถมมาสองคู่นะฮะ เป็นมือกำนะฮะ มือกำ เหมือนจริงมากนะครับ แล้วก็ปากนะ ปากหุบนะครับ ครับในส่วนของรายละเอียดนะครับ ก็ข้างหน้านะฮะ เอาแบบชัดเจนสะใจไปเลยนะฮะ รอยฟันรอยอะไรโอเคเลยนะ หน้าอกนะครับ ขานะฮะ ทำรอย damage ทำรอย ของสีผิวมาได้โอเคนะ ผมว่า ราคา 900 บาทนะ ครับในส่วนของด้านข้างนะฮะ เกาะด้านข้าง ครับตัวนี้ก็เปิดได้นะ เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ผมนะครับเป็นแบบแข็งๆนะ ด้านหลัง รอยผ้าเป็นแบบพลาสติกนะฮะใช้พลาสติก นะครับ สวยงามนะครับ ด้านหัว ต่างๆครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ราคาถูกเลยซื้อเก็บไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขาก่อนดีกว่านะหัว หมุนรอบเลยนะครับแต่จะติดไอ้ตัวผมนะ อาจจะหมุนยากหน่อยนะครับปืนนะฮะ สามารถพับได้นะครับ พับเก็บได้นะครับ หมุนรอบได้นะฮะ แขนยกได้นะครับ พับได้นะ พับได้นะครับ มือหมุนได้หมุนได้รอบเลยนะครับ นิ้วขยับไม่ได้นะ ก้มเงยได้ไหมนะ ก้มเงยได้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ ขา ยกกลางได้ นะ ยกไปข้างหน้าได้ พับได้ แข็งหน่อย อยู่นาน พับยากนะ ฝ่าเท้า ขึ้นลงได้ หมุนได้รอบเลย นะ double joint เป็นแบบ ball joint นะครับ ขานะครับข้างหน้ากระดิกได้ <laughs> นะครับ ขึ้นลงได้ นี่หมุนได้รอบเลย นะครับ หมุนมากก็หลวมนะ อย่างที่บอก ขึ้นลงได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงกันครับว่า จะสูงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้สูงอยู่ที่ 27 เซนนะครับ Play Art ไค KO นี่ชอบทำแบบ ความสูง 27 เซน นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยน part มือดูนะครับ เริ่มจากเอาแบบถือหัวกะโหลกก่อนเลย นะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้เลยนะฮะ ถอดมาได้เลย ถอดง่าย นี่ นะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีอาวุธอะไรนะฮะ มีแค่ตัว ที่เป็นไอ้ เกลียวนะฮะ ไว้คอยจิ้มแทง <laughs> นะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนด้านหน้าดู part ด้านหน้าดู ครับ ในส่วนของ part ด้านหน้านะครับ ก็ดึงออกมาได้เลย ดึงง่ายนะฮะ แล้วก็ใส่หน้ากากนะครับ ใส่หน้ากากเข้าไปได้เลย นี่ ผมว่ามันดำไปเนาะ ถ้ามันออก สีที่เป็นสีเงินหน่อย ผมว่าสวยเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวลองเทียบกับ ตัว PREDATOR นะที่เป็นแบบซามูไรนะที่ได้รีวิวไป ครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับ ผมแนะนำให้เก็บทั้งสองตัวเลย เริ่มเก็บตัวนี้ก่อน เกาะซามูไรนะ PREDATOR เกาะซามูไรแล้วตามด้วยตัวนี้ ตอนแรกผมนึกว่าไม่สวยนะ พอมาดูรีวิวเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะ ตัวนี้นะครับ 900 บาท ตัวนี้ 1,200 นะครับ ก็ ใช้ได้นะ ขนาดเท่ากันไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้ตัวเล็กนะ ผมตอนแรกผมนึกว่าตัวเล็ก ตัวใกล้เคียงตัวนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะดูสวยกว่า คล้ายๆ หนังเรื่องไอ้มดเอ็กซ์นะฮะ <laughs> ลายต่างๆนะฮะตัวนี้ก็ออกแนวหนังหน่อยนะครับ แต่ผมติตรงไอ้ หน้ากากมันดำมากเลยฮะ ตัวจริงนี่ดำเมี่ยมเลยใส่เข้ากับเกาะตัวนี้ดำเลยนะฮะตัวนี้ ก็ลองดูครับเผื่อเป็นอะไรที่ save งบนะครับ หรือผมแนะนำไปในส่วนของถ้าใครจะซื้อตัวจริงนะฮะราคาอยู่ 3-4 พัน นะครับ ของงาน PLAY ARTS ไคแท้นะผมแนะนำในส่วนของ งาน Hot Toy นะครับ มือสองนะฮะ แต่ข้อเสียของมันนะ Hot Toy มือสองคือหนังลอกหมดแล้ว แต่ถ้าเป็นพลาสติกหนังมันจะยังอยู่ แต่ว่ามันจะแข็งๆนะฮะ ก็ไม่สมจริงอะเนาะไม่ผิวเหมือนผ้านะฮะเหมือนผ้าหนัง แต่ Hot Toy ยังไงหนังลอกแน่นอน <laughs> นะฮะแต่ว่าตัวหุ่นมันดีนะครับ ตัวหุ่นมันดีมันสวยนะมันเหมือนจริงนะครับ ถ้าตัวหนังนี่ต้องไปเย็บทำหนังใหม่นะครับ ในส่วนของ Hot Toy มือสองนะครับ มือหนึ่งก็แพงเลยนะครับ เกือบหมื่นนะฮะ ถูกสุดก็ 8,900 นะครับ ก็ลองหาดูได้นะครับ ในส่วนของเพจ Hot Toy ต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะเป็นอะไรที่แนะนำแล้ว นะฮะถูกตาถูกใจทุกคนสายเก็บในส่วนของPREDATOR นะครับ ก็ลองดูอีกทีนะ เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ราคาถูกนะครับ น่าสะสมนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า